นางเอกสาวคนนี้ก็มีข่าวแว่วๆมาว่ากำลังจะได้ประกบคู่กับปอนณัฐวุฒิสกิดใจจากที่เคยร่วมงานกันสมัยอยู่วิกหมอชิตด้วยกันนั่นก็คือนางเอกสาวชมพู่อารยาเอฮาเกตแต่งานนี้ชมพู่ก็บอกค่ะว่ายังไม่ทราบเรื่องนี้แต่ถ้าได้ร่วมงานกันจริงๆก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีค่ะส่วนละครเรื่องดอกส้มสีทองที่มีข่าวลือออกมาว่าชมพู่อาจจะไม่ได้รับบทเรยาแล้วงานนี้เจ้าของบทบาทเรยาก็เลยบอกค่ะว่าถ้าไม่ใช่ชมพู่แสดงแล้วจะเป็นใครมาแสดงบทนี้และดอกส้มสีทองภาค 3 ตอนนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการเขียนบทแถมชมพู่ยังบอกค่ะว่าถึงแม้จะได้เป็นเพียงแค่แขกรับเชิญในละครเรื่องดอกส้มสีทองภาค 3 เพียงตอนเดียวก็ยอมเคลียร์คิวมาเล่นให้อย่างแน่นอนค่ะ
จ้ะ
มีข่าวว่าจะประกบ จะประกบพี่ป๋อ้
โอ อันนี้ไม่ได้ข่าวเลย
ครับ
ชมยังไม่ทราบเลยอะค่ะ
ครับโอเคไหมฮะกับพี่ป๋อด้วย
อ๋อเคยร่วมงานกันอยู่แล้วแต่ว่าเพียงแต่ยังไม่เคยร่วมงานที่นี่เท่านั้นเอง
ครับ
แต่ว่า โอเคอยู่แล้วค่ะเวลคัมค่ะ
ตอนนี้มีแผนละครอะไรที่แบบชัวร์แล้วว่าอาจจะได้เล่นตอนนี้มี
คือตอนนี้ถ่ายต้มยำลำซิ่งอยู่ใช่ไหมคะแล้วก็ กำลังจะมี กับคุณปีเตอร์ค่ะ
ที่ครับ
อีกเรื่องหนึ่ง ดอกส้มสีทองเลยา3ใช่ไหมคะก็ ตอนนี้อยู่ในช่วงเท่าที่ทราบก็คืออยู่ในช่วงของการประพันธ์ค่ะก็ชมก็ไม่รู้อุ้ยโทษค่ะชมก็ไม่ทราบว่ามันจะจบเมื่อไหร่แล้วบทประพันธ์แล้วยังจะต้องออกมาเป็นบทโทรทัศน์อีกอะไรเงี้ย ถ้าชมไม่ได้เป็นเลยาแล้วชมจะเป็นใครอะชมก็ อ๋ออันนี้ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่า คือ พี่หน่อง ก็คุยไว้แล้วว่านักแสดงทุกๆคนขอให้รับทราบว่าจะมี ภาค3คือชมไม่ทราบว่าน้ำหนักมันจะไปยังไงอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าอย่างภาคแรกมงกุฎดอกส้มมันก็จะเป็นเรื่องของ generation หนึ่งใช่ไหมคะพอดอกส้มสีทองมันก็เป็นเรื่องของอีกยุคหนึ่ง
พี่ยิง
พอภาค3ซึ่งยังไม่รู้ว่าจะชื่อว่าเรื่องอะไรเนี่ย
ยิงไม่ได้ ครับ
ก็อาจจะเป็นเรื่องของอีกกลุ่มหนึ่งหรือเปล่าแต่ว่า คนเซตเดิมก็อาจจะยังต้องมาเล่าเรื่องอยู่อันนี้คือชมไม่ทราบนะเพราะว่ายังไม่มีใครเห็นบทประพันธ์เลยเพราะไม่ทราบว่าคุณไผ่เถาจะถ่ายทอดออกมายังไงก็ต้องรอแต่ว่า
ครับ
รับเชิญ5ฉาก10ฉากฉากเดียวก็มาอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ